เบี้ยวไปทางสามแยกตัวนึง
โอเคโอเค
เอ้าคนนี่หว่าอย่าที่
ตาย
มานะ
เปิด
โอ้ยนายทำไมคุณไม่ให้น้ำโมใส่ โอ้ร้อนไอ้
ตาย
โอ้ยผมจะตายผมจะตาย
แล้วกูสวนไง มาเด้
เอาเอาเอามันเอาเปล่ามา
นโมหลบนโมหลบ
แล้วกูสวนไงมาเด้ ง่ายเด้
โทรศัพท์มันกระชับ
เฮ้ยซ้ายเห็นละขวาขวาพูดผิด ตาย ข้างในอ่ะ
ตอนนี้ก็จะฆ่าผมอีกแล้วคุณเบิ้มอ่ะ
อยู่ในห้องปะ มันจะอยู่ในห้องนะ
เออมันเดินผ่านไม่ได้ผ่าน
เอ้
โอ้
ยหิวกระหาย
ผมยังไม่ได้ตามนะคุณเบิ้ม
รอก่อน
อืมหิว
บอกคุณนายนุ่น
ตายซะ
นำไปแล้ว
เออคุณนาย
แล้วกูสวนไง มาเด้
เฮียผมหักสาม เจ็บแล้ว เดี๋ยวผมยังไม่สามารถจะเล่นต่อได้นะ
แล้วกูสวนไง <laughs> มันก็มาเด้ ตรงไหน
เล่นใหญ่ด้วยนะ
มันเข้ามาหาผมยังคุณนโมคุณดูดิ
ยัง
คุณปิดมันในเกมเสียงมันสะท้อน
ตายนอกไปตายสองตายสอง
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
นอกไปยิง
โดดมาหาพ่อมึงเหรออืมกูสวนไงไอ้สัตว์
เฮ้ยผมรีเกมอยู่
ไอ้ห่านี่
โอ
แม่งกูจะเปลี่ยนแม็กกระโดดมาเฉยเลย
้ คนนายผมไม่ดูให้ผมอ่ะเฮ้ยเสียงย่องเสียงย่องใกล้ๆ เสียงย่องคุณเดี๋ยวนาย
ไหนอ่ะ
ตรงนี้แหละเอาขวาขวา
ตาย อุ๊ย แล้วกูสวนไง
ผมด้านขวากับคุณเพิ่มนะ
โอ
ตายตัวนึง้
บอทยิงอีก เว้ยเฉย สวยนโม
โอ้ข้างในมีข้างในมีผมตาย
เดี๋ยว
ตรงไหน
ในลิฟต์ในลิฟต์ในลิฟต์
ใต้หนึ่ง
ล็อกอยู่ล็อกลิฟต์อยู่
คุณล็อกนะคุณล็อกนะคุณล็อกนะ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ปาเน็ตปาเน็ตปา
ผมปาระเบิด
เฮ้ยระเบิดออกมา
ล็อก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 เน็ตเน็ต
อุ้ยไอ้เชี่ย เฮ้ยติดอัพ
เฮ้ยเชี่ยว นะผมอยู่นี่ผมยังได้ยินเลย
อ๋ออยู่ในห้องนี้
มาดิเข้าหัว มันก็เข้าหัวคุณเหมือนกันนั่นน่ะ
เจ้าหกหนึ่งให้มันกิน อยู่ไหน เฮ้ย เลิกใช้พองยนเนี่ย
ตาย ตายงงดิจัดงงงง
สวยสวยสวยพี่สวย
ล็อกรูขวาให้อยู่ มันพันยานพันยา
เฮ้ยพี่นัท
แล้วกูสวนไง
มีตัวมีตัว
โอ้
มีตัว
ยเหี้ยเยอะเหลือเกินข้างในก็มีข้างนอกก็มี ฝั่งนั้นเหรอหรือว่าฝั่งนี้
ขึ้นใช่แต่ขึ้นขึ้น ฝั่งนี้แหละ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย เออ โอ้ยสองตัว ฝั่งนี้ไม่เห็น
อุ้ย
หลัง
แล้วกูสวนไง มาเด อะไร
มีกระโดดอยู่โซฟา
ปล่อยมันกระโดดไป เดี๋ยวมันก็ต้องตายละ ดู
เต็มตาเลย
กูยังไม่เห็นมันเลย
ดู
เสียง
เต็มตาเลย
อ๋อ
ไอ้สัตว์เอ้ย
มันวิ่งมาโซฟา
เฮ้ยมามาห้องสมุดมี ตายตัวนึง
ได้ยิงได้อยู่ ของนั้นเลยเหรอ
ตาย ตายตัวนึง
สโมก
แล้วกูสวนไง
แล้วกูสวนไง
ก็มาดิ โธ่
เอออย่ามาดิ
เซอร์ไพรส์ motherfucker
ข้างล่าง
อ๋อโอเค
น่าจะลงไปทาง เฮ้ยย่องขึ้นมา
สบายดีหรือเปล่า
น่าจะมาเก็บศพไป
<laughs> ใครวะ เฮีย แน่เหมือนจะมี
ไม่ ขยับตัว กดมองเข้า
โอ้ไอสัตว์อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวเลือดออก แป๊บนึง เปิดได้เลย
โดดมาซ้าย อุ๊ย ติด
ตายตัวหนึ่ง ตายสอง
ซ้ายสอง
แล้วหมดตีไง ก็มาดิครับน้องๆ
เปิดเซฟไปแล้ว
มีนะมีนะน่าอยู่ในเฮ้ยนุ่ม เออไม่ทันโอ้ยอย่าว่าได้ยินเสียงข้างใน เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ออกไปซ้ายเจอเลย
แล้วกูสวนไง ไอ้สัสเลย
วิ่งมาแล้ว ขึ้นบอทกันมันวิ่งไป
อีเปิดนานเหลือเกินห้องเนี้ย วิ่งเซฟมัน อุ๊ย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 กุญแจผี ไม้ตะพดอันหนึ่งอุ๊ยไอ้เหี้ยของแดงมา
เฉย
เออมากระพริบชิ้นสุดท้ายไอ้ยา ไอ้ยากุญแจผี จุ๊บมั่ว สุดยอดเลยจ้า มันเป็นผีเฝ้าที่นี่ครับ
เล่นกี่นาที
สามสิบวิเอง มันไม่มีที่ออกแล้ว
เฮ้ยมัน
มีที่เดียวเนี่ยที่เดียวกับผมเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ออก ไอ้พวกห่านี่แม่ง
โกดัง
ว้าวแปดแสนฮะ สวยๆ เรียบร้อยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปพักก่อนนะ เจอกันอีกทีตอนดึก